พี่น้องมื้อนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินช่วงแลงนะครับพอนึ่งข้าว ตอนนี้ข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับสิสุกแล้วนะครับ ผมก็สิมาปิ้นข้าวนะครับ พี่น้อง นะครับ ตอนนี้กำลังอายสวดๆอยู่นะครับมา สิ มาปิ้นข้าวนะครับ พี่น้องเอามา เบิ่งกันครับนี่ครับไม้คอนดามนะครับ ปิ้นข้าวครับพี่น้องเอา นี่ ก็ปิ้นไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งพอเดี๋ยวมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง ปิ้นเข้าไปนะครับ เขาก็อายทวดๆขึ้นแบบนี้แล้วครับพี่น้องนะครับ แสดงว่าสุกแล้วนะครับ ผมก็นึ่งมาโดนแล้วนะครับ ครับพี่น้องพอดีเตรียม ที่ใส่เขานะครับนี่ครับ ที่ใส่เขานะครับนึ่งเขามื้อนี้นะครับ เขานะครับแล้วก็สิมา ปิ้นเขานะครับ พี่น้อง หลังจากที่เรานึ่งข้าวสุกนะครับ พี่น้องนะ จากนึ่งเสร็จแล้วเราพอข้าวสุกเราก็ มาใส่ใส่โบมนะครับ หรือ แต่ก่อนจะเป็นโบมครับซุมื้อนี้ก็เป็นกระด้งนะครับ พัฒนามากลายเป็นกระด้งแล้วนะครับ โอ้ข้าวร้อนๆนะครับเพิ่งนึ่ง เสียวน้ำใส่มือก่อนนะครับ เพื่อสิบ่ให้มันร้อนนะครับพี่น้อง ผมก็สิแบ่ง เป็นสอง ปั้นนะครับ ใส่กล่องข้าว ร้อนครับร้อนพี่น้อง <laughs> นะครับเนี่ยครับ ใส่ได้แล้วนะครับเป็นจั่งซี้ ใส่อีกกล่องหนึ่งครับ ครับ เอา เป็นอันเสร็จครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นอยู่ครับนี่นะครับ ใส่ข้าวเรียบร้อยนะครับ ใส่กล่อง เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ เฮ็ดกับข้าวต่อครับพี่น้องก็นึ่งเสร็จใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ มาครับพี่น้องหลังจากที่ว่านึ่งข้าวเสร็จแล้วนะครับก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ พี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ต้มส้มปลากดนะครับ ต้มแซ่บๆกินแลงนี่แหละครับ พี่น้อง มาครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ ผมกำลังสิเฮ็ดนะครับ พี่น้อง ไปเริ่มกันเลยครับต้มปลาครับพี่น้องต้มปลากดนะครับ ต่อไปก็มาข้างหม้อครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับมื้อนี้ว่าสิเมนู ต้มปลากดนะครับ พี่น้อง ต้มส้มปลากดนะครับ ที่ไปตกมาเมื่อวานนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ผม สิต้มส้มปลากดให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้แซ่บๆนำกันนะครับ เอาครับมื้อนี้ข้างหม้อเรียบร้อยนะครับก็ใส่ ข่าลงไปนะครับ เตรียมสิต้มส้มนะครับมื้อนี้เมนูต้มส้มปลากดนะครับ ใส่ใบม่งนะครับ ใบม่งก็เตรียมมาแล้วเก็บมาแล้วนะครับ พี่น้องนี่เตรียมที่ใส่ต้มส้มนะครับรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับถึงจะใส่ลงไปนะครับ นี่แหละครับพี่น้องปลากดที่ไปตกมาได้เมื่อวานนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับก็สิได้อยู่ครับต้มส้มเที่ยหนึงนะครับ มื้อนี้ก็สิได้ต้มส้ม กินนะครับเฮ็ด ต้มส้มกินแลงนะครับมื้อนี้ มาเด้อครับพี่น้อง มากินต้มส้มนำกันครับมื้อนี้กินข้าวแลงกับผมเด้อครับ ตอนนี้ผมก็คั่วปลาเสร็จแล้วนะครับ ผมสินำปลาไปล้างนะครับ เพื่อที่มันเตรียมที่ ต้มนะครับ พี่น้องเอาเดี๋ยวเอาปลาไปล้างก่อนนะครับ หลังจากล้างปลากดเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ผมก็เตรียมไว้นะครับ เพื่อรอให้หม้อเดือดก่อนนะครับจังสิเอาลงนะครับ เอาตอนนี้มาเบิ่งนะครับ ผมสิเอาใบม่งไปใส่หม้อแล้วนะครับ นี่ครับใบม่งที่เตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้นำใบม่งนะครับ ลงไปในหม้อต้มเฮาแล้วนะครับ ซึ่งใส่ตะไคร้ไว้แล้วนะครับ ก็ใส่ใบม่งลงไปอีกนะครับ เพื่อเป็นส้มนะครับ เอา รอให้น้ำเดือดก่อนครับค่อยได้ใส่ปลาลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ใบม่งไปก่อนนะครับรอให้น้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาก่อนนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ซึ่งหม้อเฮาก็เดือดแล้วนะครับ ผมได้ปรุงรสลงไปแล้วใส่น้ำปลาแป้งนัวแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้หม้อเฮาก็เดือดแล้วเห็นบ่ครับเริ่มเดือดแล้วผมจะเอาปลา กดมาใส่แล้วนะครับ เอา ปลากดลงไปครับพี่น้องนี่ครับ นะครับก็สิประมาณนี้เลยนะครับ ปล่อยเข้าไปเลยนะครับปล่อยจมลงไปเลยนะครับ แต่เมื่อคนนะครับ เอาเรามา ตอนนี้ก็เอาปลากดลงไปแล้วรอให้ปลากดสุกแค่นั้นแหละครับ ซึ่งผมก็ได้เตรียม ผักอีตู้ไว้แล้วนะครับไปใส่หอมๆนะครับ เขาก็เดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้วนะครับนั่นครับ ก็รอให้แค่ปลาสุกนะครับ พี่น้องถ้าปลาสุกแล้วผมก็ สิได้ใส่ใบแมงลักลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดือดนะครับ ต้มไปเรื่อยๆครับจนกว่าปลาเขาจะสุกก่อนนะครับ ส่วนใบแมงลักก็เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เตรียมไว้จะใส่ลงไปตอนปลาสุกนะครับ พี่น้อง ก็ซดน้ำร้อนๆหอมๆครับ กินหอมๆใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละครับ พี่น้อง เอา รอให้ปลาสุกก่อนครับ จะใส่ลงไปนะครับ แล้วมื้อนี้ก็ต้มปลากดนะครับ พี่น้องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมชิมลองเบิ่งก่อน น้ำมันส้มบ่ ส้มพอดีครับ ใบโมงนี่จะบ่ส้มพิเรนนะครับ จะส้มพอดีนะครับ ใส่หน่อยใส่หลายก็ได้ส้มประมาณเท่าเก่านะครับ บ่ส้มแฮงนะครับ ส้มพอแซ่บๆนี่แหละครับ พี่น้อง เหลือตอนนี้แค่รอให้ปลาสุกนะครับ ปลาสุกแล้วผมก็สิใส่ใบแมงลักลงไปนะครับ หรือผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละครับ ใส่ลงไปก็เป็นการอันเสร็จนะครับ พี่น้อง ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่ก็สุกแล้วนะครับ ผมก็สิใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วนะครับ มา ผักอีตู่มาใส่ ใส่หม้อก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยครับพี่น้อง โอ้ย หอมตัวครับบาดนี้ นั่นครับ ใส่ผักอีตู่ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ สุกแล้วครับ ปลากดก็ได้นะครับ เปื่อยแล้วนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เปื่อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ มา มา กินต้มปลากดนำกันครับมื้อนี้ <coughs> โอ้ ได้ที่ครับ ได้การแล้วครับพี่น้อง ต้มส้มปลากด มาครับ มากินข้าวนำกันนะครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง เฮ้ย เปื่อยได้ที่เลยครับ เบิ่งครับ ตั้งหม้อไฟเนาะ บุบบุบบุบดีขนาดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินแล้วนะครับ ซดฮ้อนๆนำกันครับพี่น้อง มา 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 มาซดฮ้อนๆนำกันครับ ต้มส้มปลากดครับมื้อนี้ แซ่บแน่นอนครับ